ประกาศขายบ้านหลังแรกในชีวิต ตูน บอดี้สแลมประกาศขายบ้านหลังแรกในชีวิตสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง หลังย้ายอยู่ภูเก็ตเป็นการถาวร นักร้องหนุ่มสุดเท่ตูน บอดี้สแลม หรืออาทิวราคงมาลัย หลังแต่งงาน สร้างครอบครัวกับนางเอกสาว ก้อยรัชวินปัจจุบันมีลูกชาย และลูกสาวที่น่ารักเป็นครอบครัวที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เพราะมีเด็กน้อยสองคนมาเติมเต็มให้ชีวิตสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จากนั้นตูนและก้อยได้ย้ายไปอยู่ภูเก็ต เป็นการถาวรภายใต้บ้าน หลังงามบรรยากาศติดริมทะเลหลายคนเห็นแล้วอยากย้ายไปเป็นเพื่อนบ้านด้วยเลย ล่าสุดตูน บอดี้สแลมประกาศขายบ้านที่กรุงเทพ พร้อมกับบอกเล่าว่าเป็นบ้านหลังแรกที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของการทำงานมีความทรงจำอยู่ทุกมุมบ้านแต่บ้าน หลังนี้ไม่มีคนดูแลแล้ว เจ้าตัวจึงอยากส่งต่อให้กับเจ้าของใหม่ เมื่อตัดสินใจโยกย้ายชีวิตและครอบครัวลงไปอยู่ภูเก็ตแบบถาวรก็ถึงเวลาส่งต่อบ้าน หลังน้อยที่กรุงเทพ หลังนี้บ้านที่บรรจุความทรงจำตลอดสิบกว่าปีของผมไว้ห้องนั่งเล่นที่เปลี่ยนเป็นห้องซ้อมดนตรีเฉพาะกิจตอนคิดและทำเพลงอัลบั้มธรรมชาติ โรงจอดรถแบบปิดที่จอดรถได้สี่คัน ก็ถูกใช้เป็นห้องอัดเสียงอัลบั้ม วิชาตัวเบา ทั้งอัลบั้มห้องครัวที่เคยนั่งคิดและเรียบเรียงทำนองเพลง คิดฮอด ได้ตอนเจ็ดโมงเช้าประตูกระจกบานเลื่อนกั้นห้องนั่งเล่นก็เอามาขีดเขียนไอดีทำสคริปต์เพลงตอนทำคอนเสิร์ต นั่งเล่น และคงยังไม่ได้ลบออก มุมนั่งเล่นหลังบ้านที่ใช้เป็นทั้งที่ปิ้งย่างและที่สุมหัวประชุมเนื้อเพลง และคิดงานร่วมกันในหลายๆเรื่องหลายๆโอกาสห้องออกกำลังกายขนาดย่อมที่เคยวิ่งระยะมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตรแบบรวดเดียวบนลู่วิ่งตอนช่วงโควิดและอื่นๆ บ้านนี้คือบ้าน หลังแรกในชีวิตของเด็กน้อยจากต่างจังหวัดคนนี้ที่ใช้น้ำพักน้ำแรงส่งเสียมาด้วยตัวเอง ดีใจและภูมิใจที่บ้านนี้ถูกใช้เป็นศูนย์รวม ในหลายๆโอกาส สร้างงาน สร้างความสุขให้ครอบครัวเรารวมถึงเพื่อนๆพี่น้อง และมิตรสหายที่รักตลอดหลายปีที่ผ่านมารัก